เรื่องราวของเอมม่าหญิงสาวนักวาดฝันว่าอยากจะเป็นนักเขียน แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำสักทีกับเด็กสเตอร์ชายหนุ่มผู้มีความฝัน อยากจะเป็นคนดัง แต่ก็ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน และเมื่อโชคชะตาได้นำพาทั้งคู่มาเจอกัน แต่มันก็ยังไม่ได้ทำให้พวกเขากลายเป็นคนรักกันตั้งแต่แรก และความสัมพันธ์ในแบบเพื่อนสนิทก็ได้ดำเนินผ่านไปเป็นเวลาหลายปี และทุกปีในวันเดียวกัน พวกเขาก็มักจะนัดพบ และก็พูดคุยกันอยู่เสมอ สุดท้ายแล้ววันเวลาที่เปลี่ยนไปมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์เฟรนด์โซนของพวกเขาให้กลายเป็นคู่รักได้หรือเปล่า ไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับ กับภาพยนตร์เรื่อง One Day วันเดียว วันนั้นวันของเรา หนังเริ่มต้นขึ้นในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เอมม่านางเอกสาวเนิร์ดในเรื่องที่เพิ่งจะเรียนจบ และในวันนี้ก็คือวันสุดท้ายของเธอในฐานะนักศึกษา นางเอกได้เจอแล้วก็รู้จักกับเพื่อนที่ชื่อว่าเด็กสเตอร์ เด็กหนุ่มเจ้าสำราญพระเอกในเรื่องนี้ และพระเอกกับนางเอกก็ได้หันมาทักทายและทำความรู้จักกัน ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าทำความรู้จักกันอีท่าไหน สุดท้ายทั้งคู่ก็ได้ไปจบลงเอยกันบนห้อง แล้วก็พร้อมจะโบ๊ะบ๊ะกันในคืนนี้ซะอย่างนั้น แต่ก่อนจะเริ่มกิจกรรมกัน อยู่ๆนางเอกก็ถามกับพระเอกว่าอยากจะเป็นอะไรในตอนอายุ สี่สิบ พระเอกนั้นก็ตอบอย่างมั่นใจว่าเขาอยากจะเป็นคนที่โด่งดัง และก็รวยที่สุด นางเอกได้ฟังก็ประหลาดใจกับความฝันของเขา ก่อนที่เธอจะขอตัวไปทำความสะอาดร่างกายในห้องน้ำเพื่อกลับมาเริ่มกิจกรรม ซึ่งเธอเองก็อาจจะใช้เวลานานไปหน่อยจนพระเอกหมดอารมณ์ เขาก็เลยใส่เสื้อผ้าเตรียมจะกลับ แล้วนางเอกก็ออกมาพอดี เธอก็เลยรู้ว่าเธอแห้วไปเรียบร้อยแล้วนางเอกก็เลยบอกกับพระเอกไปตามตรงว่าที่ผ่านมาเธอไม่เก่งกับเรื่องแบบนี้ ทุกครั้งที่เธอจะมีอะไรกับใครกลับจบลงเอยด้วยการหัวเราะ หรือไม่ก็ร้องไห้แทน พระเอกได้ฟังแบบนั้นก็เลยปลอบใจนางเอก แล้วก็บอกว่าเขากับเธอเนี่ยเป็นเพื่อนกันได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคู่รักกัน นางเอกก็ตกลงตามนั้น แล้วก็ได้เข้าไปนอนกอดเขาเอาไว้ และสุดท้ายความสัมพันธ์ของพวกเขาที่เริ่มต้นกันเหมือนจะเป็นคู่เดท มันก็ได้จบลงในสถานะความเป็นเพื่อนแบบงงๆจากนั้นวันเวลาก็ผ่านไปหนึ่งปี ในวันเดียวกันนี้ในตอนนี้นางเอกก็กำลังจะย้ายข้าวของไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งใหม่ในลอนดอน ซึ่งพระเอกก็ได้มาช่วยเธอย้ายของด้วย แต่พระเอกก็ต้องรีบช่วยเธอ เพราะว่าเขาเองก็ต้องขึ้นเครื่อง เตรียมตัวจะไปอินเดียแล้ว โดยพระเอกนั้นก็จะออกเดินทางเพื่อค้นหาตัวเองสักพัก นางเอกก็ได้อวยพรขอให้การเดินทางของเขาเรียบร้อย ส่วนพระเอกนั้นก็หันมาบอกกับนางเอกว่าเขาเองก็อยากจะให้นางเอกเป็นคนที่มีความสุข และก็ได้เขียนหนังสือตามที่เธออยากจะทำ โดยนางเอกนั้นก็มีความฝันอยากจะเป็นนักเขียน แต่เธอกลับยังไม่มั่นใจในตัวเอง มันก็เลยทำให้เธอไม่ได้เริ่มต้นเส้นทางนักเขียนของเธอสักทีนะ จนเวลามันก็ผ่านไปอีกหนึ่งปี ในวันเดียวกันนี้ นางเอกก็ยังคงไม่ได้เป็นนักเขียน แต่ว่าเธอก็ได้ทำงานที่ร้านอาหารเม็กซิกันแห่งหนึ่ง ซึ่งมันก็ทำให้เธอได้รู้จักกับเอียน ชายหนุ่มที่เข้ามาสมัครงานเป็นพนักงานที่นี่ โดยเอียนนั้นก็เป็นศิลปินตลก แต่เขาเองก็ยังไม่มีผลงานเด่นชัด ทำให้เขาต้องมาทำงานหาเลี้ยงตัวเองแบบนี้ ซึ่งมันก็คล้ายกับนางเอก และความสัมพันธ์ของนางเอกกับพระเอกนั้นก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่ และในวันนี้นางเอกก็ได้โทรไปบ่นเรื่องชีวิตที่แสนน่าเบื่อของเธอ ให้กับพระเอกได้ฟัง ซึ่งในตอนนี้พระเอกของเราก็ได้อยู่ที่ปารีส แล้วเขาเองก็ยังคงเป็นหนุ่มรักสนุกเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน จากนั้นพระเอกก็ได้รีบวิ่งไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง โดยนอกจากวันที่ สิบห้า กรกฎาคมของทุกปี จะเป็นวันที่พระเอกกับนางเอกได้คุยกัน พระเอกก็ยังคงต้องไปเจอกับพ่อแม่ของเขาในวันนี้ของทุกปีด้วยแล้วหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปอีกหนึ่งปีในวันเดียวกันนางเอกก็ยังคงทำงานอยู่ที่ร้านอาหารเหมือนเดิม ซึ่งพระเอกนั้นก็ได้แวะมาหานางเอกที่ร้าน นางเอกก็เล่าให้กับพระเอกฟังว่าตอนนี้เธอได้รับข้อเสนอให้เป็นผู้จัดการร้านนี้แล้ว ซึ่งมันก็หมายความว่ามันจะกลายเป็นงานประจำของเธอแล้ว และเมื่อพระเอกได้ฟังแบบนั้นเขาก็รู้สึกไม่เห็นด้วยที่นางเอกต้องมาทิ้งชีวิตไว้กับร้านอาหารแบบนี้ แทนที่จะไปเขียนหนังสือตามความฝัน แต่นางเอกก็ยังไม่กล้าที่จะเขียนหนังสืออยู่ดี พระเอกก็เลยบอกกับนางเอกว่าเธอนั้นเป็นคนที่ฉลาดที่สุดที่เขาเคยรู้จักถ้าหากเขามีของขวัญที่วิเศษสุดชิ้นหนึ่งจะมอบให้กับนางเอก มันก็คือความมั่นใจที่อยากจะให้นางเอกมีความกล้าและทำตามความฝันของตัวเอง ซึ่งเมื่อพูดจบพระเอกก็ได้ปลอบใจนางเอกที่ตอนนี้เธอกำลังรู้สึกสับสนว่าจะเดินไปทางไหนกันแน่แล้วหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปอีกหนึ่งปีในวันเดิมนางเอกก็ได้บินไปหาพระเอกถึงปารีสแล้วพระเอกก็เป็นคนพาเธอไปเที่ยวยังที่ต่างๆแต่ว่านางเอกก็ได้ตั้งกฎระหว่างทริปนี้ขึ้นมานะว่าเธอกับเขาห้ามมีความสัมพันธ์เกินเลยไปมากกว่าคำว่าเพื่อนเด็ดขาดซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ได้พานางเอกไปเที่ยวเล่นยังชายหาดแห่งหนึ่ง นางเอกก็ได้หยิบโลชั่นขึ้นมาทา พระเอกก็เลยเข้าไปช่วยเธอทาที่หลัง แต่ว่าในระหว่างที่กำลังทาโลชั่นอยู่นั้น อยู่ๆมันก็ได้เกิดบรรยากาศที่โรแมนติก จนทำให้นางเอกต้องบอกให้เขาหยุดก่อน ก่อนที่ในใจของเธอจะเตลิดไปมากกว่านี้ พระเอกนั้นก็เลยนอนมองนางเอกที่วิ่งเล่นบนชายหาดอย่างมีความสุข แล้วทั้งคู่เนี่ยก็ได้มานอนเล่นพักผ่อนกันบนหาด แล้วทันใดนั้นเองอยู่ๆพระเอกก็ได้เห็นว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นหาดเปลือยนี่นา แล้วทุกคนนอกจากเขาสองคนก็กำลังโป๊เปลือยทำกิจกรรมกันอย่างปกติ ซึ่งพระเอกนั้นก็หันมาชวนนางเอกให้ลองแก้ผ้าตามคอนเซปต์หาดเปลือยไหม แต่ว่านางเอกก็ได้ปฏิเสธเพราะว่ามันก็ผิดกฎที่เธอได้ตั้งขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วหลังจากนั้นตอนกลางคืนพระเอกกับนางเอกก็ไปนั่งดื่มด้วยกันต่อ นางเอกก็ได้บอกว่าในคืนแรกที่เขากับเธออยู่ด้วยกัน ในวันที่เรียนจบเธอรู้สึกดีนะ แม้ว่าตอนจบมันจะเป็นการที่พระเอกอ่านกลอนให้เธอฟังแทนการมีเซ็กก็ตาม พระเอกนั้นก็เลยยิ้มแล้วก็ได้บอกกับนางเอกว่าเขายังอยากจะอ่านกลอนให้เธอฟังอยู่นะ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับการที่พระเอกได้บอกความรู้สึกว่าเขาเองก็ยังคงรักนางเอกอยู่นั่นเองและนางเอกที่รู้สึกไม่อยากจะข้ามเส้นความเป็นเพื่อน เธอก็เลยชวนพระเอกกลับ แต่ว่าพระเอกนั้นก็ยังไม่อยากกลับ ก็เลยชวนเธอไปเดินเล่นด้วยกันก่อน แล้วพระเอกกับนางเอกก็ได้มาที่สระว่ายน้ำของที่พัก พระเอกก็ได้ชวนให้นางเอกถอดเสื้อผ้า แล้วก็กระโดดลงไปเล่นน้ำด้วยกันตอนนี้ แต่ว่ายังไม่ทันที่นางเอกจะปฏิเสธ พระเอกก็ได้จัดการถอดเสื้อผ้าออกหมดทุกชิ้น แล้วก็กระโดดลงไปในน้ำซะอย่างนั้น นางเอกที่เห็นเธอก็เลยชั่งกฎของตัวเองไปก่อน แล้วก็ได้ถอดเสื้อผ้า พร้อมกับกระโดดลงน้ำตามพระเอกไปด้วย ทั้งสองคนก็เลยเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ก่อนที่พระเอกจะพูดขึ้นมาว่าเขาเองก็รู้สึกกับเธอเหมือนอย่างในคืนแรกที่อยู่ด้วยกัน แล้วก็คิดถึงมาตลอด ซึ่งมันทำให้นางเอกเนี่ยเริ่มรู้สึกดีขึ้น และก็หวนกลับไปรักพระเอกอีกครั้ง ทั้งสองคนก็เลยค่อยๆเข้าหากันเพื่อจะจูบ แต่อยู่ๆพระเอกก็หยุดบรรยากาศโรแมนติกเอาไว้ แล้วก็บอกกับนางเอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยเขาก็ยังคิดถึงผู้หญิงทุกคนที่เขาเจอแบบนี้แหละ ซึ่งพระเอกพูดไปเนี่ยก็เพราะว่าเขาคิดว่าความต้องการของเธอกับเขามันอาจจะต่างกันก็ได้ เขาก็เลยยังไม่พร้อมที่จะแบกรับความรู้สึกผิดหวังจากคำตอบของนางเอกและแน่นอนเมื่อนางเอกได้ยินแบบนั้นเธอก็ถึงกับโมโห ที่มาทำเป็นล้อเล่นกับความรู้สึกของเธอแบบนี้ พระเอกนั้นก็เลยพยายามอธิบายให้กับนางเอกเข้าใจครับ แต่ว่ายังไม่ทันจะเอ่ยปาก พระเอกก็เห็นว่ามีเด็กสองคนวิ่งมาขโมยเสื้อผ้าของเขาที่วางไว้บนสระ พระเอกนั้นก็เลยโกรธแล้วก็โมโหมาก เพราะว่ามันก็เป็นเสื้อผ้าราคาแพงทั้งนั้น เขานั้นก็เลยพูดออกมาด้วยความโกรธจนร้องไห้ออกมาเหมือนกับเด็กโดนแย่งของเล่น ทำเอานางเอกก็ถึงกับกลั้นขำเอาไว้ไม่ไหวแล้วหลังจากนั้นพระเอกกับนางเอกก็ได้กลับมาที่ห้องพักแล้วก็ได้นอนบนเตียงเดียวกัน ซึ่งหลายวันที่ผ่านมากฎที่นางเอกได้ตั้งเอาไว้เพื่อขีดเส้น friend zone กับเขา มันก็ค่อยๆถูกทำลายไปทีละข้อ ซึ่งมันก็เป็นเพราะว่าในใจของทั้งคู่คิดไปมากกว่าเพื่อนซะแล้ว แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้เวลาและโอกาสมันยังไม่ใช่ที่ทั้งคู่นั้นจะเป็นคู่รักกันจริงๆจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปอีกหนึ่งปีในวันเดียวกัน พระเอกนั้นก็ได้กลายเป็นพิธีกรรายการทีวีชื่อดัง เขามีทั้งชื่อเสียง และก็มีเงินทองตามอย่างที่เขาต้องการแล้ว แต่ว่าเขาเองก็ยังเป็นคนเสเพ และก็ชอบปาร์ตี้อย่างหนักเหมือนเดิม และถึงแม้ว่าตอนนี้พระเอกจะได้ทุกอย่างตามที่เขาฝัน แต่มันกลับไม่ได้ทำให้เขามีความสุข จนเวลานั้นก็ผ่านไปอีกหนึ่งปี ชีวิตของพระเอกนั้นก็แย่ลงเรื่อยๆ เขากลายเป็นคนที่ติดเหล้าหนัก ซึ่งเขาก็ได้ขับรถไปที่บ้านของพ่อแม่ตามธรรมเนียมของทุกปี แต่ว่าเขานั้นก็ขับรถกลับไปด้วยอาการที่ยังเมาค้าง ซึ่งพ่อของเขาก็เอือมระอากับพฤติกรรมแบบนี้อย่างมาก แถมในตอนนี้แม่ของพระเอกก็กำลังป่วยเป็นโรคมะเร็งด้วย แม่ของเขาเองก็ไม่ได้รู้สึกดีนักที่พระเอกได้เป็นพิธีกรรายการทีวี เพราะว่ารายการของเขามันก็ค่อนข้างไร้สาระ และก็ดูหยาบคายมาก และแม่ของเขาก็อยากจะเห็นพระเอกเป็นผู้เป็นคนมากกว่านี้ ไม่ใช่ใช้ชีวิตเสเพไปวันๆ แม่ของพระเอกก็ได้คุยกับพระเอกไปว่าเธอรู้นะว่าพระเอกเนี่ยเป็นผู้ชายที่ดี และประสบความสำเร็จ แต่ว่าตอนนี้จากสิ่งที่พระเอกทำมันก็ทำให้แม่ของเขาเริ่มไม่แน่ใจแล้ว ว่าพระเอกยังจะเป็นแบบที่เธอคิดได้อยู่หรือเปล่าแล้วหลังจากนั้นพ่อของพระเอกก็ได้ขับรถไปส่งพระเอกกลับ แล้วก็บอกนะครับว่าเขาจะยึดรถของพระเอกเอาไว้ และถ้าเกิดพระเอกยังกลับบ้านมาในสภาพเมาค้างแบบนี้ก็ไม่ต้องกลับมาอีก พระเอกนั้นก็เลยรู้สึกเสียใจแล้วก็เสียศูนย์เป็นอย่างมาก ก็เลยพยายามโทรหานางเอกเพื่อจะคุยด้วย แต่ว่านางเอกก็ไม่ได้รับสาย เพราะว่าตอนนี้เธอเองก็ได้ออกไปเดทกับเอียนและสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้นางเอกมาเดทกับเอียนก็เพราะว่าเธอเพิ่งเรียนจบประกาศนียบัตรครูในวันนี้ แล้วเธอเองก็อยากจะฉลองกับใครสักคน แต่พระเอกก็ดันไม่ว่าง มันก็เลยกลายเป็นเอียน ซึ่งเอียนเองก็ได้รู้เรื่องนี้ แต่ว่าเขาเองก็ทำเป็นไม่สนใจแล้วหลังจากนั้นเอียนก็ได้ชวนให้นางเอกแวะไปที่บ้านของเขาก่อนจะกลับ นางเอกก็คิดอยู่สักพักก่อนที่เธอจะตอบตกลง แล้วมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของเอียนกับนางเอกได้พัฒนาขึ้นไปอีกขั้นในคืนนี้ ในขณะที่พระเอกยังพยายามติดต่อนางเอกอยู่แทบจะทั้งคืน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้คุยกับนางเอกจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปอีกหนึ่งปีในวันเดิมนางเอกก็ได้กลายเป็นครูเต็มตัว และก็ได้คบกับเอียนเรียบร้อยแล้ว ส่วนพระเอกก็ยังคงเป็นพิธีกรรายการเดิมอยู่ ซึ่งในตอนนี้แม่ของเขาก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว จากโรคมะเร็ง และพ่อของเขาก็ได้แวะมาดูการทำงานของพระเอกที่สตูดิโอ ซึ่งมันก็ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกดีกับการทำงานของพระเอกเลยสักนิดพ่อของเขาก็เลยขอตัวกลับแล้วก็พูดทิ้งท้ายกับพระเอกว่าอย่าไปอ่านบทวิจารณ์ของหนังสือพิมพ์เข้าล่ะแล้วแน่นอนนะครับว่าพระเอกเนี่ยเข้าไปดูแล้วก็พบว่าหนังสือพิมพ์ได้ลงคำวิจารณ์ต่อรายการของเขาเป็นว่าเล่นว่าเป็นรายการไร้สาระและเขาเองก็เป็นผู้ชายที่น่ารำคาญที่สุดเมื่อพระเอกได้เห็นแบบนั้นก็เลยรีบโทรไปหานางเอกแล้วก็ขอให้นางเอกมาเจอกับเขาแต่ว่านางเอกก็ปฏิเสธเพราะว่าเธอเองก็ติดงานแสดงละครเวทีที่โรงเรียนอยู่พระเอกก็เลยต้องกลับไปทำงานทั้งที่ความรู้สึกในใจของเขามันย่ำแย่ไปแล้วในตอนนี้และในขณะที่งานแสดงละครเวทีที่นางเอกทำขึ้นที่โรงเรียนได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆกลับกันเนี่ยรายการของพระเอกในคืนนี้มันกลับย่ำแย่สุดๆเพราะว่าเขาเองก็ได้สูญเสียความมั่นใจในตัวเองไปแล้วมันก็เลยทำให้เขาดำเนินรายการได้เลวร้ายสุดๆจนนางเอกที่ดูรายการของเขาที่ห้องเธอก็ทำได้แต่ส่งกำลังใจให้เขาผ่านทางหน้าจอเท่านั้นแล้วต่อมาก็ได้ผ่านไปอีกหนึ่งปีในวันเดิมนางเอกกับเอียนก็ได้ย้ายมาอยู่อพาร์ตเมนต์ใหม่แต่ว่านางเอกก็ต้องเซ็งกับพฤติกรรมของเอียนที่ไม่เป็นโลเป็นพายไม่เอาไหนมันก็เลยทำให้เธอรู้สึกเอือมกับพฤติกรรมของเอียนเอามากแล้วในคืนนี้พระเอกกับนางเอกก็มีนัดกินข้าวเย็นด้วยกันและเมื่อทั้งคู่ได้เจอกันก็ได้ทักทายแล้วก็พูดคุยสารทุกข์สุขดิบแต่ว่าในระหว่างที่นั่งคุยกันอยู่นั้นพระเอกก็ดันเกิดอาการเสี้ยนยาขึ้นมาเขาก็เลยขอตัวออกไปข้างนอกเพื่ออัพยาและก็ปล่อยทิ้งนางเอกให้นั่งรออยู่คนเดียวจนกระทั่งเขาเดินกลับมาเขาก็ยังแวะจีบสาวก่อนจะเดินมาหานางเอกอีกมันก็เลยทำให้นางเอกเนี่ยรู้สึกแย่มากๆที่เขายังทำตัวแบบนี้จนพระเอกก็ดันเผลอพูดจาเสียมารยาทกับนางเอกเธอนั้นก็เลยโกรธสุดๆแล้วก็ลุกเดินหนีออกไปจากโต๊ะทันทีพระเอกนั้นก็รีบตามไปง้อแล้วก็ได้บอกว่าตัวเขาเองมีปัญหาถึงได้ทำตัวแบบนี้นางเอกก็เลยตอบกลับไปว่าเธอรู้ว่าพระเอกเนี่ยมีปัญหาที่อยากจะปรึกษาและที่เธอมาที่นี่ก็เพื่อจะปรึกษาพระเอกในเรื่องชีวิตของเธอเหมือนกันแต่พระเอกก็ดันเมายาแล้วก็พูดจาไม่ดีใส่เธออีกนางเอกก็เลยคิดว่าพระเอกคงไม่อยากจะคบกับเธอเป็นเพื่อนอีกต่อไปแล้วเธอก็เลยขอยุติความสัมพันธ์ฉันเพื่อนกับพระเอกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปซึ่งเมื่อพูดจบนางเอกก็เดินจากพระเอกไปทันทีจากนั้นในวันเวลาก็ได้ผ่านไปอีกสามปีในวันเดิมพระเอกกับนางเอกก็ไม่ได้ติดต่อกันหรือว่าคุยกันเลยนับตั้งแต่วันนั้นและในตอนนี้พระเอกก็ได้กลายเป็นคนตกงานแต่ว่าเขาเองก็ได้พบรักกับสาวไฮโซคนหนึ่งที่ชื่อว่าซินวี่ส่วนทางด้านนางเอกความสัมพันธ์ของเธอกับเอียนก็แย่ลงไปเรื่อยๆเอียนก็ยังคงทำตัวว่างเปล่าเหมือนเดิมแถมวันนี้เขายังดื่มจนเมาแล้วก็แอบไปอ่านไดอารี่ของนางเอกและก็เลยรู้ครับว่านางเอกยังรักพระเอกอยู่ตลอดนางเอกนั้นก็เลยโกรธเขามากที่เอียนมาแอบอ่านไดอารี่ส่วนตัวของเธอแบบนี้จนทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันอย่างรุนแรงแล้วในที่สุดทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจนั่งคุยกันแล้วมันก็ลงเอยที่นางเอกแยกทางกับเอียนในที่สุดจากนั้นวันเวลาก็ได้ผ่านไปอีกหนึ่งปีในวันเดิมพระเอกกับนางเอกก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในงานแต่งของเพื่อนพวกเขาทั้งคู่ได้พูดคุยสารทุกข์สุขดิบหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานนางเอกก็เล่าให้ฟังว่าตอนนี้เธอมีลู่ทางจะเป็นนักเขียนแล้วพระเอกนั้นก็ดีใจกับนางเอกเป็นอย่างมากแล้วเขาก็ได้บอกข่าวดีของเขาว่าตอนนี้เขากำลังจะแต่งงานกับซินวี่แล้วพระเอกก็ได้ยื่นการงานแต่งให้กับนางเอกและก็ได้บอกนะครับว่ามันเป็นวิวาห์สายฟ้าแลบน่ะเพราะว่าตัวเขาเองกำลังจะเป็นพ่อคนแล้วนางเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยยินดีกับพระเอกอีกครั้ง แล้วก็ได้บอกกับพระเอกว่าเขาจะต้องเป็นพ่อที่ดีแน่ๆและถึงแม้ในใจของนางเอกจะยินดีกับเขาแต่ว่าส่วนลึกข้างในของเธอก็ยังคงเสียใจที่เธอไม่สามารถเป็นคู่รักกับพระเอกได้และก็เสียใจที่ก่อนหน้านี้เขากับเธอได้ห่างหายกันไปจากชีวิตทั้งคู่นั้นก็เลยกอดให้กำลังใจกันและกันแล้วนางเอกก็ได้บอกกับพระเอกว่าห้ามหายไปจากเธออีกนะพระเอกก็เลยบอกว่าเขาจะไม่หายไปไหนอีกแล้วถ้าเกิดเธอไม่หายไปแล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้โอบกอดกันแล้วก็เริ่มจูบกันด้วยความรู้สึกจากใจทั้งคู่แต่ว่านางเอกก็ได้หยุดมันเอาไว้ก่อนที่จะเกินเลยไปมากกว่านี้ต่อมาวันเวลาก็ได้ผ่านไปอีกหนึ่งปีในวันเดิมตอนนี้พระเอกก็ได้มีลูกสาวหนึ่งคนแล้วก็เริ่มไปทำงานในร้านอาหารของคัลลัมเพื่อนสนิทของเขาที่ได้ชวนเขาไปทำงานด้วยและหลังจากที่ทำงานเสร็จพระเอกนั้นก็ต้องกลับไปเลี้ยงลูกเพราะว่าซินวี่นั้นก็ต้องออกไปงานเลี้ยงสังคมไฮโซของเธอเป็นประจำและในระหว่างที่พระเอกกำลังกล่อมลูกด้วยหนังสือเล่มนึงเขานั้นก็ได้พลิกไปดูชื่อผู้เขียนแล้วก็พบว่ามันคือชื่อนางเอกเขานั้นก็เลยดีใจมากที่ตอนนี้นางเอกได้ออกหนังสือของตัวเองแล้วส่วนทางด้านซินวี่นั้นความจริงแล้วเธอก็ไม่ได้ออกไปงานเลี้ยงแต่อย่างใดแหละครับแต่ว่าเธอนั้นกำลังคบชู้อยู่กับชายคนหนึ่งแล้วชายคนนั้นก็คือคัลลัมเพื่อนสนิทของพระเอกนั่นเองจากนั้นอีกหนึ่งปีต่อมาในวันเดิมพระเอกก็ได้หย่าขาดกับซินวี่แล้วก็ได้ออกเดินทางไปปารีสเพื่อจะไปหานางเอกและในตอนนี้นางเอกก็ได้กลายเป็นนักเขียนเต็มตัวแล้วพระเอกนั้นก็ตั้งใจจะกลับไปเพื่อสารภาพความรู้สึกกับนางเอกแต่ว่านางเอกก็ดันพูดออกมาซะก่อนว่าเธอนั้นมีแฟนอยู่แล้วพระเอกเมื่อได้ฟังแบบนั้นก็เลยรู้สึกเสียใจมากก็เลยขอตัวกลับไปลอนดอนพรุ่งนี้พระเอกกับนางเอกก็เลยล่ำลากันแต่ว่าในระหว่างที่พระเอกกำลังจะเดินกลับนางเอกก็ได้รีบวิ่งตามออกมาแล้วก็ได้บอกกับเขาว่าเธอคิดว่าเธอจะเลิกรักพระเอกได้แล้วซะอีกแล้วนางเอกก็ได้เข้าไปจูบพระเอกเอาไว้และมันก็เลยทำให้ในที่สุดความสัมพันธ์แบบคนรักของพระเอกกับนางเอกมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นสักทีแล้วหลังจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปอีกสองปีในวันเดิมพระเอกกับนางเอกก็ได้แต่งงานกันแล้วแล้วก็รักกันอย่างมีความสุขพระเอกกับซินวี่ก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่ซินวี่นั้นก็ได้แต่งงานกับคัลลัมเพื่อนสนิทของพระเอกและในบางวันซินวี่ก็จะพาลูกสาวมาฝากไว้กับพระเอกอีกด้วยส่วนนางเอกเองเธอก็อยากจะมีลูกกับพระเอกบ้างแต่ว่าเธอนั้นก็ยังคงไม่มีลูกด้วยกันอยู่ดีจนนางเอกก็เริ่มคิดว่าพระเอกไม่อยากจะมีลูกกับเธอหรือเปล่าพระเอกนั้นก็เลยพยายามปลอบใจนางเอกแล้วก็บอกว่าช่วงนี้เนี่ยนางเอกอาจจะงานเยอะจนทำให้เครียดเขาก็เลยชวนนางเอกให้มาดูหนังด้วยกันหลังเลิกงานแล้วก็ได้พูดคุยปรึกษาหาทางออกกันในเรื่องนี้แล้วหลังจากนั้นนางเอกก็ได้ไปทำงานจนกระทั่งเสร็จงานเธอก็ได้แวะไปว่ายน้ำแล้วก็ได้โทรฝากข้อความให้กับพระเอกว่าเธอขอโทษที่หงุดหงิดใส่เมื่อเช้าแล้วตอนนี้เธอกำลังจะรีบไปหาเขาแล้วหลังจากนั้นนางเอกก็ได้ปั่นจักรยานเพื่อจะไปหาพระเอกที่ร้านที่นัดกันไว้แต่ว่าในระหว่างทางมันกลับเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้นนางเอกได้ถูกรถชนเข้าอย่างจังจนทำให้เธอนั้นเสียชีวิตซึ่งในระหว่างนั้นเองพระเอกก็ได้แต่ยืนรอนางเอกอยู่ที่ร้านอาหารและก็ได้ฟังเสียงฝากข้อความของนางเอกด้วยใจที่จดจ่อ จนกระทั่งเวลาได้ผ่านไปอีกหนึ่งปีในวันเดิมพระเอกก็ได้กลับไปเป็นคนเสเพลกินเหล้าเมายาเหมือนเดิมอีกเนื่องจากไม่สามารถ move on จากการสูญเสียนางเอกไปได้จนซินวี่นั้นก็คิดว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้ต่อไปมันไม่ดีแน่ๆซินวี่ก็เลยพาพระเอกไปอยู่ที่บ้านพ่อของเขาก่อนซึ่งพ่อของเขาก็ไม่ได้ถามอะไรพระเอกสักคำเพียงพูดแค่ว่าตัวพ่อเองก็ต้องทนอยู่กับการที่ไม่มีแม่มาเป็นเวลาสิบปีแต่ก็ยังอยู่ได้แล้วพระเอกที่เป็นลูกของเขาล่ะทำไมจะอยู่ไม่ได้ซึ่งเมื่อพระเอกได้ฟังแบบนั้นมันก็เลยทำให้เขาได้คิดแล้วก็มีกำลังใจกลับมาใช้ชีวิตอีกครั้งจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปอีกหนึ่งปีในวันเดิมพระเอกก็ได้กลับมาเป็นคนสดใสร่าเริงเหมือนเดิมแล้วแล้วก็ได้เปิดร้านอาหารตัวเองขึ้นมาและในวันนี้เอียนก็ได้แวะมาที่ร้านอาหารของพระเอกซึ่งในตอนนี้เอียนก็ได้เลิกเป็นศิลปินตลกแล้วก็หันมาทำงานประกันภัยแทนเขาเองก็มีครอบครัวและลูกที่น่ารักแล้วเอียนก็ได้บอกกับพระเอกว่าเขาเองเคยเกลียดหน้าพระเอกมาตลอดเพราะว่านางเอกก็ไม่เคยลืมพระเอกได้แต่ว่าเขาก็ได้รู้ว่าที่นางเอกมีความสุขมันก็เป็นเพราะพระเอกเขาก็เลยยอมรับในเรื่องนี้แล้วก็ไม่โกรธพระเอกอีกแล้วซึ่งหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้จับมือแล้วก็ได้กอดกระชับความสัมพันธ์กันและในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมของทุกปีมันก็เป็นเหมือนทั้งวันที่มีความสุขของพระเอกเพราะว่ามันก็คือวันที่ได้เจอกับนางเอกครั้งแรกและก็ได้รักกับนางเอกจนผ่านเรื่องราวมามากมายด้วยกันแต่ว่ามันก็ต้องเป็นวันที่เสียใจสำหรับเขาเหมือนกันเพราะมันก็ดันเป็นวันเดียวกันกับที่เขาต้องเสียนางเอกไปและเมื่อเขาได้คิดทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมากับนางเอกเรื่องราวของพระเอกกับนางเอกมันก็ทำให้เห็นว่าทั้งคู่เนี่ยรักกันอยู่แล้วตั้งแต่วันแรกแล้วด้วยโชคชะตาหรืออะไรก็ไม่รู้ที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องเดินอยู่บนเส้นทางความสัมพันธ์แบบเพื่อนกันมาตลอดจนในวันที่รักกันเนี่ยเบื้องบนก็ยังพรากนางเอกไปอีกแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นบทพิสูจน์และบททดสอบสำหรับตัวพระเอกและก็นางเอกก็เป็นได้และถึงแม้ว่าทุกวันนี้พระเอกจะไม่มีนางเอกอยู่เคียงข้างแต่ว่าเขาเองก็ยังมีลูกสาวที่น่ารักของเขาอยู่ด้วยแล้วเขาเองก็ใช้ชีวิตเป็นพ่อที่ดีและมีความสุขโดยที่ในใจก็ยังคิดถึงนางเอกอยู่เสมอแล้วก็จะคิดถึงตลอดไปแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ แม้ว่าคนที่เรารักจะหายไปตามกาลเวลาแต่ว่าภาพความทรงจำและเหตุการณ์ที่ดีระหว่างกันมันจะยังคงอยู่ในใจของเราเสมอและมันก็ทำให้เราได้นึกถึงวันที่เสียใจและก็ได้คิดถึงในวันที่เรามีความสุขและสิ่งสิ่งนั้นแหละครับคือสิ่งที่เราเรียกกันว่าความรักมีความเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้คอมเมนต์บอกที่ด้านล่างนี้ได้เลยขอบคุณสำหรับการรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราไว้และถ้าอยากจะรับชมคลิปก่อนใครกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ